จริงๆอ่ะวางคุยกับปายไปสองคนคุยเล่นๆไป
อืม
ว่าเออปายกันเพลงนี้เขาได้ไปทายอยวนนั่นก็คือสิดีเนาะไปทำบุญบอกไปทายบ่
โอ้มีพี่ไปซิงน้ำบ่
ไม่
อ๋อ
ได้ซิงด้วยคือ
เป็น
ก็คุยพี่คุยกับปาย
อาจจะเป็น short film ที่พี่ไปเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อันนี้พี่ไม่รู้ไงเพราะมันเป็นแค่ซิงเฉยๆก็อาจจะมีปายหรืออาจจะไม่มีปาย
อ๋อ ไม่ใช่ซิง อืม
ก็มันก็ไม่ได้สำคัญหรอกว่ามีปายไม่ได้มีปายไม่แต่หมายถึง
อ๋อ อืม
มีปายหรือไม่มีปายหรือไม่มีปายมันไม่ได้สำคัญเพราะว่ามันสำคัญที่ปายเขาเป็นเบื้องหลังของเพลงนี้ด้วยนะ
<laughs> จริงเหรอ
คือเขาช่วยพี่ออกแบบนะเพลงเนี้ย
จริง
จริงๆ
ออกแบบแต่งเพลงนี่บ่ออกแบบการทำเพลง
ออกแบบที่จะทำที่ทำคือที่จริงๆอ่ะคิดกับปาย
อ๋อไม่มีคำหนึ่งที่ผมอยากพูดกับพี่
เดี๋ยวไอ้กันดัง
จริงๆพี่ปาย โอ้เดี๋ยวโอ้ อย่า
ที่พี่บอกว่าเพลงเนี้ย
อืม
มีปายหรือไม่มีปายมันไม่ได้สำคัญมากกว่าไอ้ที่พี่บอกว่าเพลงนี้มีปายหรือ
พี่จะบอกผมว่ามีพี่ปายหรือไม่มีพี่ปายเล่นไม่ได้สำคัญมากกว่าที่พี่ปายอยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังใช่
อ๋อ
เพราะเพลงเนี้ยปายเขาพี่กับปายคิดกันมาแล้วว่าเอออยากจะมีโดรนถ่ายปายเสนอเอ้ยอยากให้มีโดรนถ่ายเพราะมันยังไม่เคยมี
ไม่จริงๆ เพลงนี้ได้ข่าวพี่นุ๊กจะอันนี้ด้วยนะจะเป็นโดดหอโดดผาอะไรสักอย่างไทยซิงค์แล้วก็โดดเอาไม่ใช่เหรอ
มึงเป็นบ้าที่แจ็ค มึงเป็นบ้าที่
<laughs>
ไอ้ก็นั่นแหละปายก็ช่วยคิดเพลงนี้
ปายเต็มวงอะ
ใช่
ไม่จริงๆผมบอกทุกคนนะครับว่า พี่ปายจะได้ถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายนะมันไม่ได้สำคัญแต่มันสำคัญที่ว่า พี่ปายพาพี่นุ๊กไปถ่ายที่น่าน
เขาก็เป็นคนคิดด้วยนะ
อืม แต่พี่ผมคิดว่าพี่ปายต้องมี short film อยู่แล้วแหละ
ก็ต้องดูก่อน
ตรงนี้แหละนะ
ว่าเขาจะมาเล่นให้เราหรือเปล่าค่าตัวเขา800,000น่ะ
ค่าตัวพี่ปายน่ะนะ <laughs>
ไม่หรอก เข้าไม่เข้าก็อยู่นั่นแหละ
อยู่ในใจตลอด
อยู่ในใจเสมอหูบอ
อยู่ในใจเสมอ อยู่แล้วแหละพี่คนนี้เนาะ
ไม่เขาว่าเขากันยากไอ้กับว่ายากหรอกเขาได้เบิดว่าเขาได้เขาได้ยังไงก็เขาครับ
แล้วสรุป จริงๆแล้วพี่ก็พี่นุกกับพี่ไปนี่เขาว่าเขา
กับบางเทีก็เขาแน่เพราะเขาแน่
อืม
อยู่ที่เป็นบางมือ
แต่บางมือกับเขา
บางมือกับเขา
บางมือกับว่าเขา
บางมือกับว่าเขา
แต่ส่วนมากนี่สิเขา
ต้อง ใช่ไอ้ลื่นๆน่ะ
โอ้ลื่นๆเลยวะ
เพราะหมายถึงคุยกันต้องคุยกันลื่นๆ
แม่นต้องคุยกันลื่นๆนะถ้างั้นไม่เข้า
สักหน่อย มึงภาพว่าอย่างมาแซก
เอาแกบอกเรื่องสโอ้ยก็ต้องได้แล้วเนาะ
อันนี้ได้ปะนี่ นี่คือไมค์ที่